สวัสดีครับผม Slrr by Jack วี ทู อี พี สอง นะครับ มาเริ่มจากเป็นโครงอย่างนี้เลยครับ เป็นคัสซีอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไรเลย รถคันนี้ นะฮะ มาเริ่มกันเลย อืม ใส่อะไรกันดี ใส่ล้อดีกว่า เพื่อที่ว่าจะได้ลงได้ เริ่มจากช่วงล่างก่อนนะครับ ใส่เบรก เบรกใส่ของ Endless นะครับ อี พี ที่แล้วไม่ได้ซื้อ เพิ่งมาซื้อใหม่เนี่ย เช็คของไม่มี อ๋อห้องอ่ะเริ่ม ล้อมาแล้วก็เริ่มรอครับ ใส่เครื่องก่อนเลย มา ประกอบเครื่องมาครับ วางบล็อกเอนจินเข้าไป อันนี้ก็แค่สองอย่างเลย อืม อ๋อ อ่ะฮะ เสร็จแล้ว นะครับ อันนี้คือของที่เหลือเนี่ยก็ จับขายทิ้งเลยครับ เกะกะ ซื้อมาเกินนะบางทีใช่ไหม ท่อเสียใส่ไม่ได้ครับ ทำไม อ๋อ ไม่มีท่อ ทำไมซื้อ ลืมซื้อท่อมา เดี๋ยวค่อยไปซื้อแล้วกัน เครื่องยนต์เสร็จแล้วครับผม เรียบร้อย อินเตอร์คูลเลอร์โชว์ๆกันไป ต่อไปครับ ติด roll bar ครับ อ้าว ทำไมติดไม่ได้วะ เดี๋ยว รู้ลืมใส่นะ ช่างมัน อันนี้ก็ต้องมีแก้ไขกันหน่อยเพราะมันเป็น roll bar เนี่ยมันใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ก็แก้ไขกันไป ปุ๊บตรงไหนวะ ปรับได้โดยการปรับเป็นหมวด select ก่อนนะครับ แล้วก็ ดับเบิลคลิก ลองเดาๆดูนะ โอ้โหเกินมาข้างหลังครับ อ่ะ พอดีละ โอเค ดูมีอะไรหน่อยครับคันนี้ ฮ่าฮ่า เสร็จแล้วรถ เอส สิบห้า โห เสร็จภายในเวลาแป๊บเดียวครับ ผมนี่ก็ ฝึกประกอบเครื่องมาอยู่เมื่อก่อนนี่ก็เครื่องหนึ่งนี่ประกอบเป็นชั่วโมงครับ ซื้อขาดมั่งซื้อเกินมั่ง ก็ต้องฝึกเล่นเยอะๆครับ นะฮะ ฝึกเล่นเยอะๆ อะไรมันต่างกันยังไง ชาร์จ ต็อก ต็อก โอเค ซื้อแบบนี้ดีกว่า ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับผม ท่อใหญ่มาแล้ว อ่า ไปมุดอยู่ใต้นั้นมันไม่สวยแล้วก็ปรับตำแหน่งครับ ถ้าไม่พอใจแล้วก็ปรับตำแหน่งใหม่ ดีตรงนี้ครับเกมนี้ ถ้าเป็นเนี่ย แอล เอฟ เอส แล้วก็ เข้าโปรแกรมแก้กันยาวครับ อ่าฮะ เป็นไง โหลดสวยงามครับ แต่งโหลด โหลดได้แค่นี้นะ เพราะใส่ล้อใหญ่ ถ้าใส่ล้อสิบแปดก็จะดูเตี้ยกว่านี้ นิดนึง สวยงามครับ ตามท้องเรื่อง ทำสี ทำสี สีอะไรดีเขียว สีฟ้าดีกว่า นี่สีนี้ จัดไป จุกรูเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว เอส สิบห้า คันนี้ เราไปลองวิ่งกันเลยครับ เวลาตอนนี้ก็บ่ายสอง รถพลุกพล่าน สคริปต์เวลาได้ครับ ตีสองแล้วกัน ไป ลืมแล้วเนี่ย อ๋อ ลืมจูนเครื่องครับ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ลืมจูน โอ้โห ได้ไงเนี่ย เกือบลืมไปแล้วสนิทเลย เทอร์โบ ใช่ปะ ปรับอะไรเนี่ย ปรับจูนแค่ว่าให้เครื่องมันปลดรอบมาที่ หมื่นห้าพัน รอบ แค่นั้นครับผม ตามสูตร ล้อนี่ยังไม่ล้นไม่สวยใช่ไหม ปรับล้นได้ครับ ดับเบิลคลิกตรงล้อแม็ก สองจุดเจ็ดเจ็ด สวยไหม โอเค กำลังดีครับ อันนี้คือ บางทีมันผมบางทีผมคลิกตรงโดนโดนตรงยางมั่งโดนตรงเบรกมั่งก็เลยต้องดูครับว่ามันโดนมันให้ปรับอะไร บางทีปรับมันมั่วรถวิ่งมันคว่ำก็มี ต้องดูดีๆอ่าต่อไปก็ลมยางแล้วกัน ลมยางเนี่ยผมใช้แค่หนึ่งจุดสองเก้า ว่าจะยางแข็งเกินเนี่ย วิ่งไม่ได้ครับผม ฟรีทิ้งนี่ขนาดยังอ่ะลองดูนะครับขนาดนี้ยังจะฟรีทิ้งกันขนาดไหนอะคอยดูแล้วกัน อ่ะ ไม่ได้ปรับเลยทำไมปรับเองวะ หรือว่าปรับคู่หน้าคู่หลังอ๋อไม่ใช่ จริงๆอ่ะถ้าเป็นเครื่องของพวก เครื่องของ เครื่องของพวกพีรุ่นอ่ะพวกมียี่ห้อพวก Toyota ซี เอ จี อี อะไรพวกเนี้ย มันสามารถปรับบูสต์เทอร์โบได้นะ ปรับได้ว่าจะบูสต์เท่าไหร่ ผมก็ปรับไฮบูสต์ตลอดครับ ชอบแรงๆแต่ว่าพังเกมนี้มีรถพังนะครับรถพังต้องซ่อม ก็ซ่อมตามสภาพเหมือนที่ อี พี หนึ่งเห็นอะไรอ๋อลืมใส่แบตเตอรี่ว่าแล้วลืมว่า ลืมซื้อแบต ใส่แบตแพงสุดครับของ Monster ให้ไฟดีที่สุด อ่าก่อนออกไปเดี๋ยวผมเปิด ฝากระโปรงให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะ ปึ๊บ อื้อหือ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม โอ้โห ดุดันเครื่อง วี หก ไปลุยกันเลย มันมีซิ่งหลังถนนด้วยนะ พาไปซิ่งจะพาไปซิ่งครับ ไปลุยกันเลย โอ้โห พา สุดหล่อไปยนต์โฉมหน่อย